ต่อไปเป็นปฏิโลมปุจฉาเปิดหนังสือไปที่หน้าสองร้อยสี่สิบหก สันนิษฐานชิวหาไม่เคยเกิดการสองปุคละปัจจนิกไม่เคยไม่มี ถ้าสันนิษฐานไม่มีองค์ธรรมก็จบนะ สังขยะจะเป็นอายตนะไหนก็แล้วแต่ ไม่มีองค์ธรรมให้แล้ว นะก็นัตถิไม่มีเลยนะ ง่ายมากๆหลักการก็คือ ถ้า ถ้า สันนิษฐานเป็นการสองปุคละปัจจนิกเช่นนี้ ให้ตอบนัตถิเลยนะไม่ต้องคิดอะไรมาก ถ้า สันนิษฐาน เป็นการสองปุคละ เช่นนี้นะการสองปุคละปัจจนิกเช่นนี้นะ ไม่เคยไม่มีไงด้วยหลักการที่เราเรียนกันมาแล้วนั่นแหละ นะ การสองปุคละไม่เคยไม่มีมีแต่เคยดังนั้นตรงนี้สันนิษฐานจึงไม่มีองค์ธรรม ถ้าสันนิษฐานไม่มีองค์ธรรมมาสังขยะก็ก็ต้องไม่มีองค์ธรรมเหมือนกันกับสันนิษฐานนะ จะไปแอบมีก็ไม่ได้นะ จะไปแอบมีต่างหากก็ไม่ได้นะ ก็ อ่านพร้อมกันนะตรงนี้ก็เติมแต่ว่าครั้งที่แล้วเรามีแล้วนะตรงนี้ข้างล่าง อ่านพร้อมกันปฏิโลมปุจฉาปัจจนิกชิวหาขานะ ยัสสะวาปนะชิวหายตนังโนปเชฏฐาตัสสะคานายตนังโนปชะติติหรือว่าชิวหายตนะไม่เคยเกิดแก่บุคคลใดคานายตนะก็ไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหมวิสัชนานัตถิไม่มี องค์ธรรมของสันนิฐานบทไม่มีเมื่อองค์ธรรมของสันนิฐานบทไม่มีแล้วองค์ธรรมของสังขยบทก็ไม่มีเหมือนกัน